สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ ตอนสายๆนะคะ วันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม 2563 ค่ะ ที่ไร่ตะวันฉายนะคะ เราพามาพบกับอินทผลัมสายพันธุ์นะคะ ทายสิคะว่าสายพันธุ์นี้คืออะไร ลองทายดูสิคะเพื่อนๆ ใครทายถูกบ้าง ก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่ไร่ตะวันฉายนี้มีการ ปลูกเพาะเมล็ดผสมผสานกันหลากหลายสายพันธุ์ แล้วเราก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เรา เจอกับต้นนี้นะคะ เป็นผลผลิตปีแรกของนางนะคะ ปีนี้ เป็นต้น เล็กๆ อยู่ริมรั้วท้ายสวนนะคะ อัมเอสดาฮานเพาะเมล็ดค่ะ มาแล้วจ้า รายงานตัวแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ ในส่วนนี้นะคะ เนื่องจากว่า มันมาจากการเพาะเมล็ดนะคะ หัวเขาก็จะเป็นสีส้มนะคะ เหลืองอมส้มนะคะ สาวงามเข้าประกวดปีแรกนะคะสำหรับอัมเอสดาฮานที่ไร่ตะวันฉาย เห็นไหมคะเพื่อนๆ การปลูกเพาะเมล็ดนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานี่เป็นหัวใจหลักของการ ปลูกต้นไม้นะคะ อินทผลัมกลุ่มพันธุ์ทานผลสดมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตาม จะให้ผลสีเหลืองก็ตาม สีแดงก็ตามนะคะ เราคิดว่าหัวใจหลักสำคัญก็คือเทคนิคการดูแลให้ผิวสวยลูกใหญ่ แล้วก็ไม่ฝาดนะคะ ที่สำคัญก็คือไม่ฝาด เพราะว่านิสัยของอินทผลัมผลสดหวาน กรอบและติดฝาดใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าใครสามารถที่จะทำผลผลิตของตัวเองให้ได้ คือไม่ฝาดนะคะ ก็คือตรงนั้นก็คือเป็นเสน่ห์ของสวนสวนนั้นแล้วค่ะ ก็สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ ทางไร่ตะวันฉายก็ภูมิใจอีกแล้วโชว์ซะหน่อยนะคะสำหรับอัมเอสดาฮาน ก็ เป็นความภูมิใจอีกนั่นแหละค่ะ พูดเมื่อไหร่ก็ภูมิใจเมื่อนั้นนะคะสำหรับ ผลผลิตที่ไร่นะคะ เรามีหลากหลายสายพันธุ์ ผลเขาจะออกลักษณะรีๆนะคะ มีความอร่อยลงตัวแบบ คือหวาน ก็ มันจะออกเหมือนคล้ายๆกับละมุดนะคะ ในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะชิมโชว์ซะหน่อย นี่ค่ะ ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ <laughs> หวานค่ะ มันจะหวานแบบ กรอบแล้วก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของ การบำรุงดูแลเราก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเขาเป็นปีแรกมาช้ากว่าเพื่อนด้วยนะคะ จันนี้ผสมเกสร ท้ายๆประมาณ เกือบๆวันที่10 เมษาเลยจ้ะแต่รสชาตินี่ออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผิวเขาจะสวยหัวเขาจะเป็นสีโอรสนะคะ ในลักษณะของ การปลูกเพาะเมล็ดเนาะ อย่างที่ทราบกันถ้ามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอินทผลัมก็จะรู้ว่าอินทผลัมเนี่ยเขามีตัวผู้กับตัวเมียแยกกันคนละต้นเมล็ดหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ยังไม่ได้เลือกเพศว่าเขาจะเป็นผู้หรือเมียเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พึงให้ท่านที่ปลูกนะคะ อินทผลัมทุกคนเนี่ย ให้มีความเข้าใจเบื้องต้นตรงนี้ก่อนว่าในเมื่อเขายังไม่เลือกเพศเนี่ย ก็อย่าไปปักปำเขาว่าเขาจะเป็นตัวผู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งอันมันก็เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายที่ต้องเกื้อกันค่ะลักษณะของอินทผลัมผลสดเนี่ยเขาจะมีอยู่3อย่างนะคะเท่าที่ทางไร่รู้1เขาจะหวาน 2เขาจะกรอบแล้วก็3คือเขาจะติดฝาดเพราะฉะนั้น1กับ2นี่เราชอบใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้ตัวที่3เนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะไม่ชอบกันเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีทำที่จะทำยังไงให้มันไม่ฝาดนะคะ การลดฝาดทางเราก็ได้แนะนำไปนะคะทางไร่ก็ได้แนะนำไปว่าให้ใช้เกลือนะคะในการ หว่านเพื่อช่วยในการลดฝาดนะคะตรงนี้ ก็สามารถนำเทคนิคจากทางไร่ตะวันฉายแนะนำนี้ไปปรับใช้กับสวนของท่านดูนะคะเราสำเร็จ คุณก็สำเร็จได้นะคะทุกคนก็สำเร็จได้นะคะตรงนี้ ก็แบ่งปันบอกเล่า90กันไปในสิ่งที่เรารู้มานะคะเราก็ ภูมิใจที่จะ ให้แล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนที่ปลูกอินทผลัมด้วยกันนะคะในจุดนี้ ก็สำหรับที่ไร่นะคะ <laughs> หลายคนก็บอกว่าผลผลิตหมดหรือยังขอชิมหน่อยนะคะเราก็บอกตรงๆว่า มีความรักในผลผลิต ที่ได้มานะคะเราก็เลย ภูมิใจด้วยนะคะในจุดนี้ เราก็แบ่งปันในเรื่องของความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะเผื่อว่า ใครเห็นว่ามันมีประโยชน์จะนำไปปรับใช้ก็ยินดีนะคะในจุดนี้ ค่ะในสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็บอกได้เลยว่า อัมเอสดาฮานเพาะเมล็ดจากไร่ตะวันฉาย มาแล้วจ้า ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะคะขอให้สุขภาพดีเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ